สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยจะมีต้นไม้มาให้เพื่อนๆดูหนึ่งต้นนะครับ เป็นมะกรูดหวาน มะกรูดหวานตัวนี้นะครับครูโยซื้อมาจากที่ราชบุรีเมื่อประมาณกลางปี 66 นะครับ อันนี้ก็ปลูกได้ประมาณ 5-6 เดือนแล้ว นะครับเขาก็เริ่มแตกใบอ่อนเริ่มอะไรมา แต่ก็ยังไม่งามนะครับ แต่ที่ครูโยมาให้เพื่อนๆได้รู้จักเพราะว่าเห็นเขาออกลูกแล้วนี่ ลูกของมะกรูดหวาน จะเก็บดีหรือไม่เก็บอันนี้คือน่าจะแก่แล้วนะเขาจะนิ่มแล้ว นะครับ ดูเพื่อนๆสังเกตนะครับ ลูกของเขาก็คือ จะคล้ายๆมะกรูดมากเลย มีหัวจุกมีผิวขรุขระ นะครับ ถ้าเราเอาเก็บไปวางคู่กันเนี่ยดูไม่ออกเลยว่าเป็นมะกรูดหรือมะกรูดหวานนะครับ แต่ถ้าเรามาสังเกตใบของเขาเนี่ย ใบของเขาก็จะไม่ใช่มะกรูดเลย ใบของเขาจะเป็นแบบใบส้ม ถ้ามะกรูดจะเป็นใบอีกอย่างหนึ่ง กลิ่นใบของเขาก็ไม่ใช่มะกรูดนะครับ แต่ผลเหมือนมะกรูด เดี๋ยวครูโยจะมาเก็บให้เพื่อนๆดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไง อันนี้ก็น่าจะแก่พอสมควรแล้ว เก็บเลยดีกว่า เก็บนะ เก็บนะ ที่จริงตอนเด็กๆในสวนเคยมี มะกรูดหวานเนี่ยแหละแต่โดนน้ำท่วมตายไปแล้ว พอโดนน้ำท่วมตายไป ครูโยก็หาพันธุ์มาใหม่ ข้างในผิวเขาก็ คล้ายมะกรูดนะครับเนื้อเขาก็คล้ายมะกรูดแต่เขาจะปอกเปลือกได้ กลิ่นเปลือกของเขาก็จะเป็น ก็ไม่ใช่กลิ่นมะกรูดนะครับกลิ่นออกมันเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของเขาอะ แต่ตอนเด็กๆอะครูโยจะชอบกินมากเลยนะเพราะว่าเขาจะเป็น ผลไม้ชนิดหนึ่งอะที่หวานชื่นใจแต่ตัวนี้ครูโยได้พันธุ์มาก็ยังไม่เคยได้ลองชิมลูกเขาเลยเพิ่ง ครั้งแรก น่ากินมากเลย ก็คล้ายๆกับส้มแต่สีเขาจะ อ่อนกว่า ก็หวานแล้วแต่ยังมีเปรี้ยวอยู่ นะครับ ถ้าเขาต้นสมบูรณ์กว่านี้หรือลูกสมบูรณ์กว่านี้ น่าจะอร่อย อันนี้ครูโยปลูกได้ประมาณ 6-7 เดือนได้ก็ต้นขนาดนี้ปลูกแบบ เพื่อนๆดูสิเนี่ยไม่ได้มีปุ๋ยไม่ได้มีน้ำไม่ได้มีอะไรเลย เดี๋ยวรอเขาฝนตกเขาก็คงโตขึ้น นะครับแต่ที่ถ่ายมาเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆรู้จักว่า มะกรูดหวานน่ะมีจริง นะครับ ลูกเหมือนมะกรูดมากเลย นะครับเผื่อเพื่อนๆไปเจอตามร้านขายกิ่งไม้อะไรเงี้ยก็ หาสะสมพันธุ์ไว้เก็บได้ก็ต้นนี้ก็เป็นไม้โบราณต้นหนึ่งนะครับ สำหรับวันนี้ครูโยลูกชาวสวนก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามครูโยลูกชาวสวนได้ดีมาโดยตลอดขอบพระคุณมากครับ กินแล้ว ให้ตากล้องกินด้วย